การที่แปลสภาพให้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตกอยู่ในการบริหารของพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียว ส่งผลทำให้เกิดข้อกฎหมายอีกประการหนึ่งคือ กรณีที่ในหลวงของพวกเราเนี่ยไปประทับอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ตามกำหนดเวลาของแคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมัน กฎหมายอาจจะบังคับให้จะต้องเสียภาษีเป็นจำนวนหลายหมื่นล้าน ถามว่าเงินจำนวนหลายหมื่นล้านนั้นเป็นเงินของใครก็เงินภาษีของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ
สิ่งเหล่านี้เวลารู้ นะครับประวัติศาสตร์ทางการเมืองต้องรู้ให้จริงรู้ให้ลึกรู้ที่มาที่ไปทฤษฎีให้ชัด ไม่ใช่รู้งูงูปลาปลา นะครับเขาเล่าว่าอันนี้ผมอ้างทฤษฎีให้เห็นเลยผมบอกอธิบายตั้งแต่อดีตบุคคลชี้ให้เห็นเลยนะครับอ้างเจตนารมณ์ของคณะราษฎรชัดเจน นะครับและการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนตราบจนถึงปัจจุบัน ใคร ไม่เข้าใจถามได้นะครับ ผมอธิบายได้เลยนะครับเรียนไม่รู้ไม่ถ่องแท้ไม่แตกฉาน ต้องเรียนให้รู้ให้จริงให้แตกฉาน สิ่งเหล่านี้คือความจริง ความจริงคือความจริงความจริงมีสิ่งเดียวพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ประเด็นที่น่าสนใจที่จะนำเสนอก็คงจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว กลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับที่ยกระดับ นะครับเป็นกลุ่มประชาชนปลดแอก นะครับซึ่งก็ไปรวมตัวอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็มีทนาย เจ้าเดิม นะครับออกมาชุมนุมประท้วงชื่อทนายอานนท์ เป็นแกนนำอ้างพอตที่ชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ นะครับแล้วก็ ใช้คำพูดวาจา นะครับวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ ไปดูคลิปคร่าวๆสั้นๆนะครับส่วนหนึ่ง ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
แต่พอมีการผ่านการออกเสียงประชามติมา เกิดการแทรกแซง การประกาศใช้รัฐธรรมนูญโดยสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นครั้งแรก คือเมื่อมีการผ่านประชามติออกมาประยุทธ์จันทร์โอชานำรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้า พระมหากษัตริย์รับสั่งให้แก้รัฐธรรมนูญในสาระสำคัญอยู่หลายประการ ซึ่งถ้าในประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหตุการณ์นี้ไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะนี่เป็นการแทรกแซงการประกาศใช้รัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการ การแก้ไขประเด็นใหญ่ๆอยู่2ประการคือ1แก้ไขกรณีที่มันเกิดวิกฤตของบ้านเมือง รัฐธรรมนูญฉบับมีชัยบอกว่าให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองโดยให้มีคณะกรรมการขึ้นมาวินิจฉัย มีประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองประธานรัฐสภาผู้นำฝ่ายค้าน ให้คนที่มันยึดโยงกับประชาชนเนี่ยไปวินิจฉัยกรณีที่มันมีวิกฤตบ้านเมือง แต่ พระมหากษัตริย์รับสั่งให้แก้ประเด็นนี้ให้ตัดออกเหลือเพียงแค่ให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นี่คือการแก้ไขประการที่หนึ่งซึ่ง กระทบกระเทือนต่อสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน ประการที่สองที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติแล้วนะครับ คือการแก้ไขให้พระมหากษัตริย์ กรณีที่ไม่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เราจึงได้เห็นพระมหากษัตริย์ของเราเสด็จไปประทับอยู่ที่ประเทศเยอรมันประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นานๆครั้งจึงจะกลับมาที่ประเทศไทย ข้อเท็จจริงนี้พี่น้องทุกคนทราบ ทหารตำรวจทุกคนทราบแต่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่กล้าพูด ด้วยความเคารพอย่างยิ่งยวดต่อสถาบันพระกษัตริย์กระผมคิดว่าปัญหานี้จะต้องถูกพูดอย่างเป็นทางการเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาร่วมกันใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้เสร็จ รัฐธรรมนูญของมีชัยฤชุพันธ์ก็แผลงฤทธิ์ทันทีสนช.ซึ่งตั้งจากไอ้พวกเผด็จการประยุทธ์นี่แหละครับสนช.เนี่ย มีการงุบงิบกันออกกฎหมายที่ขยายพระราชอำนาจของสถาบันพระกษัตริย์หลายฉบับ กฎหมายฉบับแรกที่มีการออกคือ พระราชบัญญัติการบริหารราชการแผ่นดินส่วนพระมหากษัตริย์ เปิดโอกาสให้มีหน่วยงาน ที่ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยแต่กินเงินเดือนจากพี่น้องประชาชน จากนั้น ได้มีการตรากฎหมายฉบับสำคัญ อีกหนึ่งฉบับ นั่นก็คือพระราชบัญญัติการจัดการระเบียบ ว่าด้วยการบริหารทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งเดิมเนี่ย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยมีองค์กรที่เข้ามาดูแลอยู่แล้ว คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โอเค อาจจะมีปัญหาการโต้แย้งกันว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ กับทรัพย์สินส่วนพระองค์ใครเป็นคนดูแล แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญและออกพระราชบัญญัติครั้งนี้ในปี 60 เปลี่ยนแปลงการเมืองไทยไปอย่างพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเพราะอะไร เพราะต่อไปนี้ ทรัพย์สินที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่พวกเราเป็นเจ้าของรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นสนามหลวง ไม่ว่าจะเป็นพระราชวัง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่เดิมเป็นของพวกเราทุกคนที่เป็นเจ้าของรวมกันเนี่ย ต่อไปนี้จะตกเป็นของพระมหากษัตริย์ บริหารราชการแผ่นดินไปโดยตามพระราชอัธยาศัยครับพี่น้อง เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึง และนั่นคือเหตุจำเป็นที่น้องๆให้ผมมาพูดในวันนี้ มันสำคัญยังไง สำคัญตรงที่ว่าทรัพย์สินซึ่งเดิมเมื่อคณะราษฎรได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเขาได้แบ่งทรัพย์สินออกอย่างชัดเจน ส่วนที่เป็นของส่วนพระองค์ คณะราษฎรไม่แตะต้อง แต่ส่วนที่เกิดจากภาษีของพวกเราก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะราษฎรให้รัฐบาลให้รัฐเป็นคนดูแล จากนี้ไป ทรัพย์สินหลายอย่างที่พวกเราเคยใช้ร่วมกัน สนามหลวงที่เคยประกอบพระราชพิธีในช่วงที่ว่างเว้น มีพี่น้องที่เป็นคนไร้บ้านได้ไปพักอาศัย มีเด็กไปเที่ยวสนามหลวง ต่อไปนี้จะไม่มีภาพนั้นอีกแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ การที่แปลสภาพให้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตกอยู่ในการบริหารของพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวส่งผลทำให้เกิดข้อกฎหมายอีกประการหนึ่งคือ กรณีที่ในหลวงของพวกเราเนี่ยไปประทับอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ตามกำหนดเวลาของแคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมัน กฎหมายอาจจะบังคับให้จะต้องเสียภาษีเป็นจำนวนหลายหมื่นล้าน ถามว่าเงินจำนวนหลายหมื่นล้านนั้นเป็นเงินของใครต้องเงินภาษีของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ นี่คือความสุ่มเสี่ยงอย่างถึงที่สุดที่รัฐบาลประยุทธ์ไม่เคยพูดถึง พวกเราจะยอมให้รัฐบาลประยุทธ์ดำเนินการอย่างนี้ต่อไปอีกไหมครับพี่น้องยอมไม่ยอม ที่ผมมาพูดในวันนี้ ก็ด้วยความห่วงใยในบ้านเมือง และกล่าวอ้างถึงปัญหาที่เกิดจากการขยายพระราชอำนาจของสถาบันพระกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาในฐานะที่เป็นราษฎร ไม่มีเจตนาอื่นครับพี่น้อง ไม่ได้พูดเฉยๆด้วยผมมีข้อเสนอในการแก้ปัญหา ต่อไปนี้ ถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้ง ให้สภาเป็นสภาที่มีผู้แทนราษฎรที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยต้องแก้รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ให้พระมหากษัตริย์อยู่ในประเทศไทยเพื่อเป็นมิ่งขวัญของพวกเราในประเทศไม่ใช่ไปอยู่เยอรมัน
การวิพากษ์วิจารณ์ของเขา นะครับเขาก็อ้างว่าไม่ใช่เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อ้างเรื่องพระราชกำหนด นะครับอ้างเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ไม่อยู่ในประเทศไทย อ้างเรื่องทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ อ้างเรื่องกำลังนะครับในพระนคร นะครับขึ้นตรงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สามประเด็นนี้ผมจะขออนุญาตนำมาอธิบาย ให้หุ้นส่วนได้ทราบข้อเท็จจริง นะครับว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่ง คำพูดวาจาภาษาเหล่านี้เกิดจากกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่อยู่ต่างประเทศ นะครับพยายามตั้งคำถามพยายามโจมตีพยายามใส่ร้าย นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับโดยเฉพาะสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลจะตั้งประเด็นเหล่านี้ก็มีการเอาคำถามเหล่านี้ มาตั้งคำถามในขณะการชุมนุม ซึ่งเราทำให้เห็นชัดขึ้นนะฮะผมเคยเรียนไว้ บอกว่าการชุมนุมรอบต่อไปที่จะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้ง นะครับมันไม่ใช่จะเป็นเรื่องของการล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป แต่เราก็ตามการชุมนุมครั้งนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการล้มล้างการปกครอง แต่ต้องการให้พระมหากษัตริย์เป็นประชาธิปไตยอยู่ใกล้ประชาชนให้มากขึ้นเป็นการเล่นลิ้นและก็วาทกรรม สิ่งที่เขาอธิบายให้ประชาชนเกิดความเชื่อบางคนตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไมพระเจ้าอยู่หัวไม่อยู่ในประเทศไทย ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ การที่เป็นประมุขของรัฐเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะครับ ท่านได้นำลูกชายของพระองค์ท่านเนี่ย ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนี ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ท่านให้ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีก็เพราะว่า จะได้กระทำตัวเป็นเยี่ยงสามัญชนจะเข้าใจประชาชนมากขึ้น แต่ต้องไม่ละทิ้งภารกิจและหน้าที่การเป็นพระมหากษัตริย์และ ราชโอรสนะครับซึ่งพระองค์ท่านก็จะเสด็จมาเป็นรอบเป็นรอบเป็นครั้งเป็นครั้ง นะครับตามพิธีต่างๆนะครับนั่นหมายความว่าการปฏิบัติเยี่ยงสามัญชนจะทำให้เข้าใกล้ประชาชนมากขึ้นนี่คือคำตอบข้อที่1นะใครไม่รู้รู้นะฮะท่านเลี้ยงลูกพระองค์ทีก็เลี้ยงขนาดเดียวกันให้อยู่เยี่ยงสามัญชนเพื่อจะได้เข้าใจการเป็นประชาชนการเป็นคนธรรมดานะครับการเป็นพลเมืองนะครับในประเทศนั้นๆ ซึ่งหมายความว่าในประเทศเยอรมนีพลเมืองเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ส่วนที่2ที่มีการตั้งคำถามจากกลุ่มขบวนการล้มเจ้าปล่อยข่าวขึ้นมาผมไม่ได้หมายถึงไกลนะแต่หมายถึงพวกล้มเจ้าที่อยู่ต่างประเทศ ที่บอกว่าเยอรมนีจะเก็บภาษีพระเจ้าอยู่หัวโดยมีสส2คนเนี่ย นะครับในประเทศเยอรมนีตั้งประเด็นขึ้นมา ผมได้ไปศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วทั้งหมดคือข่าวปลอม นะฮะบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวต้องจ่ายภาษีมากขึ้นเพราะเสด็จไปอยู่ในประเทศนั้นมากขึ้นเยอรมนีมากขึ้นต้องจ่ายภาษีเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน นะฮะ ขณะเดียวกันเราคิดง่ายๆถ้ามีเศรษฐีคนหนึ่งมาอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรแล้วจะมาเก็บภาษีเขาเป็นหมื่นล้านแสนล้านมันได้เหรอกฎหมายประเทศไหนของโลกมันมีบ้าง เป็นนักกฎหมายใครเป็นเรียนกฎหมายหรือไม่เรียนกฎหมายฟังแค่นี้ก็ผิดสังเกตแล้วมันเป็นไปไม่ได้และผมไปเช็คไอ้เว็บไซต์ที่ปล่อยข่าวเป็นเว็บไซต์ของขบวนการล้มเจ้าที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่หลบหนีมาตรา 112 ไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนี่คือข้อที่2ที่ผมอธิบาย นะครับ ส่วนข้อที่3 <coughs> ที่เขาตั้งข้อสังเกต บอกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย ตอนนี้มีการรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ออกพระราชกำหนดขึ้นมา เอาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปคืน นะครับ ให้ราชวงศ์ขึ้นตรงกับสำนักพระราชวัง นะครับเขาบอกว่าเงินเหล่านี้เป็นเงินภาษีของประชาชน เพราะคณะราษฎร ได้ทำการแบ่งทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แบ่งทรัพย์สินของประชาชนไว้แล้วโดยให้สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนดูแล ฟังปุ๊บคนว่าอุ๊ย ทำไมพระมหากษัตริย์หรือทำไมพลเอกประยุทธ์ไปทำแบบนั้นไปเอาภาษีของประชาชนไปได้ยังไงถ้าฟังผิวเผินแต่ความจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ความจริงเป็นยังไงทราบไหมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 24 มิถุนายน 2475 พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์ประกาศยึดอำนาจประกาศโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับประกาศแถลงการใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์ญาติพี่น้องเป็นตัวประกันไว้พระที่นั่งอนันตสมาคม บังคับให้รัชกาลที่ 7 ต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิราชเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตอนนั้นจะเป็นเดโมคราซีหรือประชาธิปไตยแต่ปรีดีกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนฝรั่งเศสที่ประชาชนที่รักเจ้าเอาเจ้าจะลุกฮือขึ้นมาแล้วมาล้มพวกเขาจึงมีพระมหากษัตริย์เป็นนกตั้งไว้ ระยะหนึ่งจึงบีบให้พระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 7 สละราชสมบัติและเอาเด็กขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์แล้วให้ตัวเองตั้งตัวเองเป็นผู้สำเร็จราชการจากนั้นข้าราชการก็ยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจกันมา10 กว่าครั้ง ส่วนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่เขาบอกว่าโอ้ยสนามหลวง นะทรัพย์สินสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการและส่วนอื่นๆนั้น คณะราษฎรดูแล้วเป็นของ นะฮะประชาชนจึงมอบให้กับประชาชนความจริงไม่ใช่ คณะราษฎรหลังจากยึดอำนาจเรียบร้อย นะครับเอาทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ทั้งหมดยึดเรียบเลย เงินทองบ้านช่องลูกเมีย นะครับคนใช้ เอาไปเป็นเมียบ้างเอาไปเป็นคนใช้บ้าง ทรัพย์สินเอามากองไว้ตรงกลางเรียกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็คือทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ทรัพย์สินของประชาชนโดยสมัยก่อนให้สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนดูแลคือยึดทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ทั้งหมดมาให้รัฐบาลเป็นคนดูแล นะครับ เจ้าต้องหนีออกนอกประเทศไปอยู่ต่างประเทศ จึงเป็นวาทกรรมที่ชื่อว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชน เพราะต้องเสด็จออกนอกประเทศไปหมด หลังจากที่มีการลอบปลงพระชนรัชกาลที่ 8 ไม่ใช่เฉพาะ นะครับพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 8 เท่านั้นนะครับ สมเด็จพระพี่นางนะครับสมเด็จย่าทุกพระองค์ราชวงศ์จักรีเสด็จออกจากประเทศไทยไปหมดไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์บันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ จากนั้นคณะราษฎรเอาทรัพย์สินที่ดินของพระมหากษัตริย์มาทำอะไรทราบไหมฮะ มาประมูลขาย ในราคาถูกโดยพวกเดียวกันเองทยอยซื้อมาทั้งหมด บางส่วนก็อ้างว่า เป็นของรัฐเช่นทำเนียบรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปัจจุบัน และสภาผู้แทนราษฎร สิ่งที่พวกเราควรจะรู้ ยึดทรัพย์สินของกษัตริย์ทั้งหมด ต่อมาในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จึงเริ่มกระบวนการการเปลี่ยนแปลงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ถือธงนำหน้า ปกป้องสถาบัน แล้วก็ทำการกวาดล้างกลุ่มต่อต้านสถาบันทั้งหมด เข้าสู่ยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วก็ยาวตราบจนถึงปัจจุบัน สู้กันระหว่างกลุ่มเอาเจ้าและกลุ่มล้มเจ้าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์คือชื่อมันบอกแล้วเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นภาษีของประชาชนแต่ คณะราษฎรออกกฎหมาย ให้ทรัพย์สินส่วนนี้นำไปลงทุน เพื่อเอากำไรมาไว้ให้กับรัฐบาลของพวกเขา นี่คือประชาชนต้องรู้ ต่อมาในยุคของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จึงมีการออกพระกำหนดเอาทรัพย์สินพระมหาส่วนพระมหากษัตริย์กลับไปไว้ ที่สำนักพระราชวัง นะฮะให้เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ขึ้นตรงกับสำนักพระราชวังเป็นองค์กรอะไรอิสระ นี่คือสิ่งความจริง ที่ประชาชนควรจะรู้ และนี่คือความจริง และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือทำไม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะครับ จึงมีการออกพระกำหนดโดยรัฐบาล แล้วปรากฏว่าเอากำลังทหารกองฐานราบกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่11เนี่ย ซึ่งเป็นกำลังรัฐประหารในกรุงเทพมหานครเนี่ย ไปขึ้นตรงกับสำนักพระราชวัง เขาชมเชยดีนักหนาเลย บอกว่าไงทราบไหมฮะบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ ที่มีปิยบุตรเป็นคนแรกที่พูดคัดค้านพรกฉบับนี้ จนเป็นที่มาของการยุบพรรค อนาคตใหม่ เรียนให้ทราบนะข้อแรกยุบพรรคอนาคตใหม่เกิดจาก การทำบัญชีอันเป็นเท็จและทุจริต ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับพรกโยกย้ายอะไรเลยไม่เกี่ยวเกี่ยวกับพรรคการเมืองกระทำการทุจริต ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาให้ยุบพรรคตัดสิทธิทางการเมืองและจะถูกดำเนินคดีทางอาญาต่อไปนะนี่คือความจริง นะครับส่วนกำลังในพระนครทำไมต้องเป็นแบบนั้น เพราะที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 89 ปี มีการใช้กำลังนักการเมืองนักการทหาร มีการใช้กำลัง ในพระนครโดยเฉพาะในเขตกองทัพภาคที่ 1เป็นเครื่องมือสำคัญในการยึดอำนาจ ให้กับตัวเอง ก็เรียกว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 89 ปี ที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์ร่วมกันวางแผน เอากำลังในพระนครยึดกันยึดกันไปยึดกันมาสู้กันระหว่างเอาเจ้าไม่ล้มเจ้าพระองค์เจ้าบอเดชมาปะทะกันกลางพระนคร การเอากำลังขึ้นตรงกับสำนักพระราชวังทำให้โอกาสจะเกิดการปะทะกันระหว่างประชาชน กับทหารเกิดขึ้นได้น้อยลง และอำนาจการทหารจะไม่ตกอยู่ในมือของนักการเมืองฝ่ายใดอีกต่อไป เป็นไปตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่พระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่มีการตรานะครับไว้ในรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน ไม่รู้ควรรู้นะครับ สิ่งเหล่านี้คือเรื่องที่อธิบายได้ง่ายๆไม่มีอะไรมีหลัก นะครับส่วนการบิดเบือนข้อมูลพูดความจริงไม่ครบ พูดแบบไม่รู้เพราะอะไรเกิดข้อกังขาจะเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือเปล่า ไม่ใช่ ปัจจุบันเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามหลักรัฐศาสตร์เรียกว่าราชาธิปไตย เป็นระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ไหมไม่ใช่ ระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์เป็นระบอบที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับทุกอย่างมีเหตุมีผล ไม่ใช่จู่ๆจะเกิดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุไม่มีผล นะครับทรัพย์สินทั้งหมด ส่วนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สมบัติของราชวงศ์จักรีตั้งแต่โบราณกาลมานะครับกรุงธนบุรีกรุงศรีอยุธยากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ 10 รัชกาล ตราบจนถึงปัจจุบัน สมัยก่อนสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีพระมหากษัตริย์ใช้เงินคงคลังที่ทำไว้เรียกว่าถุงแดงไปจ่ายหนี้ให้ฝรั่ง เงินเหล่านี้คือเงินที่พระมหากษัตริย์ทำไว้ แก้ไขปัญหาให้กับประเทศในสถานการณ์วิกฤต นะครับเป็นเงินที่ลงทุนเองทำกำไรเองนะครับตอนหลังคณะราษฎรเอาไปลงทุนไปทำกำไร นะครับพอเงินกำไรก็นี้พอกพูนขึ้นมาก็เอาเก็บไว้ ยามใดประเทศลำบากยามนั้นเงินส่วนนี้ พระมหากษัตริย์ก็เคยจะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาของประเทศเพื่อปลดหนี้ประเทศหลายต่อหลายยุคหลายต่อหลายสมัยไม่ใช่ครั้งแรก ไอเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจหลักคิดของคณะราษฎร ไม่ใช่คณะราษฎรทำแบบนี้ครั้งแรกไม่ใช่เป็นคณะแรกที่ทำในประเทศไทยคณะอื่นๆที่ทำในการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ทำในลักษณะเดียวกัน นะครับในประเทศอื่นๆที่ล้มล้างการปกครองเปลี่ยนราชวงศ์เปลี่ยนราชการก็จะมีการยึดทรัพย์ แบบนี้ เป็นแผนที่เรียกว่าฝรั่งเศสเรียกว่าคูเดต้าหรือการรัฐประหาร นะครับสิ่งเหล่านี้เวลารู้ นะครับประวัติศาสตร์ทางการเมืองต้องรู้ให้จริงรู้ให้ลึกรู้ที่มาที่ไปทฤษฎีให้ชัด ไม่ใช่รู้งูงูปลาปลา นะครับเขาเล่าว่าอันนี้ผมอ้างทฤษฎีให้เห็นเลยผมบอกอธิบายตั้งแต่อดีตบุคคลชี้ให้เห็นเลยนะครับอ้างเจตนารมณ์ของคณะราษฎรชัดเจน นะครับและการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนตราบจนถึงปัจจุบัน ใคร ไม่เข้าใจถามได้นะครับ ผมอธิบายได้เลยนะครับเรียนไม่รู้ไม่ถ่องแท้ไม่แตกฉาน ต้องเรียนให้รู้ให้จริงให้แตกฉาน สิ่งเหล่านี้คือความจริง ความจริงคือความจริงความจริงมีสิ่งเดียวพึงเอาชนะ คำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี